เป็นแมวหรือเป็นลิงนี่เฮ้ย ดูดิ พี่น้อง ปีนขึ้นในไหม ตั้งตู้เย็นเซ้ยแหละเขา ของแท้ เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ดื้อครับ มาลงมากินข้าวอ่ะหืม ลงมากินข้าวได้แล้ว เพื่อนไปไหนหมดหืม เพื่อนเพื่อนไปไหนหมด รู้เรื่องอีกนะเราเนี่ย เก่งจริงๆแสนรู้ แสนรู้นี่ที่หนึ่งเลยเขานะ ไปเลยเด้อ ไปเลยนะ ไปแล้ว ดูบอลแล้ว ดูบอลยูโรดีกว่า โอ้ยห่อนเอาเด้พี่น้องเอ้ย หลังบ้านพี่น้อง โอ้ บรรยากาศกำลัง อันนี้ ตะเวนกำลังตกดิน พี่น้องบรรยากาศ มือแดงหน้าบ้าน ครับ สิทุ่มหนึ่งละ ยังแจ้งยังปังอยู่ไหม พี่น้องสิทุ่มหนึ่งเลยแจ้งยังปังอยู่ ปลูกผักสวนครัวครับเนี่ยต้นบักนาว ต้นบัก กูด สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ